ตามความอยาก ดังนั้นเองก็อยากจะให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย การเจริญสติให้หาเป้าหมายว่าเพื่ออะไรก่อน หาเป้าหมายให้ได้ก่อนเหมือนที่พูดถึงเรื่องของสัมปชัญญะสีวสาตกะสัมปชัญญะให้รู้ก่อนว่าคุณเคลื่อนไหวนี่เพื่ออะไร แล้วคุณจะลุกไปในเป้าหมายเพื่ออะไร แล้วคุณจะยกซ้ายย้ายขวาแขนแต่ละข้างเพื่ออะไรตอนแรกก็คือคุณอยู่นิ่งๆใช่ไหม ปุ๊บปั๊บแขนมันยกขึ้น มันกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าที่มันยกขึ้นไปเพื่อฉันจะดื่มยานะ ฉันจะดื่มน้ำนะ แล้วขณะที่ตามแขนไปอย่างรู้สึกตัวนี้เป็นสปายะสัมปชัญญะไหมคือสบายไหมแขนไปติดขัดติดอะไรบ้างไหมแขนปกติไหมกำหนดรู้แขนว่าไปได้สบายไหมสปายะสัมปชัญญะ ขณะที่ไปเนี่ยกายกับใจโคจรร่วมกันไหมเป็นโคจรสัมปชัญญะ แล้วก็เมื่อจับ ประคองดูทั้งสัมปชัญญะทั้งสาม แล้วจับมาดื่ม สมมุติสถานการณ์จริงนะไม่เล่นนะ เราก็กลับไปที่เดิมของมัน แล้วก็ปิด แล้วกลับมา แล้วมันต้องย้อนนึกไปอีกทีถึงว่าเอ๊ะเมื่อกี้ก่อนที่มือมันจะไปเนี่ยแล้วมันไปกลับไปอยู่ที่เดิมเนี่ย ไอเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ที่นี่แต่มันมาที่นี่มันก็กลับไปนี่อีกทีเนี่ยมันมาได้อย่างไรมันไปได้ไงทบทวนนี่เอามันไปอย่างนี้มาอย่างนี้นี่เรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะคือการทบทวน ในการเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่ง ถ้าหากว่าทำอย่างนี้ท่านบอกว่าอย่างช้าไม่เกิน7 วัน อย่างเร็วไม่เกิน1 วันที่เข้าถึงธรรม